ขออภัยด้วยท่านราชินี ไม่แน่อาจจะเป็นเพราะหม่อมฉัน ท่านราชาถึงได้
ไม่ใช่เลย นี่มันไม่ใช่ความผิดของท่านนะ ไม่จำเป็นต้องขอโทษอะไรหรอก เราทำงานของเราเถอะนะ
หม่อมฉันเก็บกระเป๋าแล้ว หม่อมฉันไม่รู้จะไปที่ไหนถึงจะช่วยท่านได้ เพราะไม่มีใครในจันซี ที่จะขัดคำสั่งราชา และให้ที่พักกับหม่อมฉันแน่นอนหม่อมฉันไม่ใช่อัยการรัฐ แต่กลับมาสู้คดีเพื่อราชินีแห่งจันซี
ฟังนะคุณจรลักษมีใบ ไม่ได้เป็นคนแต่งตั้งให้เจ้าเป็นทนายคดีนี้นะแต่เจ้าถูกศาลของอังกฤษแต่งตั้งต่างหากล่ะ
ก็จริงพะยะค่ะ
ข้ารู้ว่าที่ไหน ที่เจ้าจะสามารถไปพักได้ และเจ้าจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น
ที่ไหน
แลง จอห์นแลง <laughs> เสียใจด้วยนะที่เจ้าถูกไล่ออกจากวังจันซี เสียใจด้วยจริงๆเสียใจจริงๆเสียใจด้วย ใช่เสียใจด้วยที่เจ้าถูกไล่ออกจากวังจันซี <laughs> เสียใจด้วยจริงๆ
ท่านครับอาหารพร้อมแล้ว
เจ้าจะไปอยู่ที่ไหนนะจอห์นแลง
ที่นี่ไง ข้าจะอยู่ที่นี่เนลสันอยู่ตรงนี้ละ
อะไรนะ
ใช่แล้ว
ไม่ เจ้าอยู่ที่นี่ไม่ได้
แน่นอน แน่นอนว่าเขาอยู่ที่นี่ได้เพราะว่าศาลอังกฤษแต่งตั้งให้เขาสู้คดีเพื่อซามาสิงกับคามา และจนกว่าจะมีการตัดสินคดีจบลง เขาก็จะอยู่ที่นี่ ในฐานะแขกพิเศษของข้า
ท่านทำแบบนี้ไม่ได้
ไปสิ ไปเอาสารจากอังกฤษมาสิ พระเจ้าเนี่ยกำหนดไว้แล้วเนลสัน ท่านอยากจะช่วยซามาสิงและคามา พระเจ้าท่านถึงได้นำจอห์นแลงมาที่จันซียังไงล่ะ คุณจอห์นแลง เชิญไปพักผ่อนเถอะ
ขอพระทัยราชินี เยี่ยมเลย ข้ารู้สึกดีจริงๆเลย ข้าคิดว่าข้าอาจจะชอบที่นี่
ท่านราชินีมื้อค่ำพร้อมแล้วเพคะ
ท่านราชากินอาหารหรือยัง
ท่านราชาออกไปเดินเล่นตอนค่ำ
อะไรนะ
เพคะ
ท่านไปไหน
ไม่มีใครรู้ ท่านก็ไม่รู้หรือเพคะ ท่านราชินี
ท่านหายไปไหน บอกมานาสิงราวบอกมา
ขออภัยพะยะค่ะ ไม่มีใครรู้เลยว่า ท่านราชาหายไปไหน ท่าน ไม่ได้บอกใครเอาไว้เลย
ท่านพ่อ ท่านราชาหายไปไหน เขาน่าจะบอกท่านพ่อว่าเขาไปไหนนะ
ไม่ เขาไม่ได้บอกข้า ข้าก็ห่วงเหมือนกัน ว่าราชาหายไปไหน
ไม่ท่านพ่อ ท่านต้องรู้แน่ๆ
โอ้
เป็นไปได้ว่าท่านราชาอาจจะไปทำธุระ แต่ว่าท่านไม่เคยไปไหนโดยที่ไม่บอกใครมาก่อน
มีทางออกเดียวของเรื่องนี้พะยะค่ะ ท่านสมรสใหม่เถอะพะยะค่ะ โอ้พระเจ้า หรือว่า
ท่านพ่อ ท่านราชาจะหายไปไหน
ไปหาผู้หญิงคนใหม่เพื่อแต่งงานใหม่
แต่งงานใหม่เหรอ ท่านพูดอะไรออกมานะ ท่านราชา ท่านราชาจะทำแบบนั้นไม่ได้ ท่านพ่อว่ายังไงนะ
ทุกคนก็คิดแบบนั้น หลังจากที่เจ้าเสียลูกไป ทุกคนก็อยากจะให้ราชา อยากให้ราชามีทายาทใหม่
ไม่ ไม่ท่านพ่อ ไม่
โอ้
ราชินีลักษมีใบ ข้าประทับใจในการมองการไกลของเจ้ามาก ข้าไม่ได้ให้ดาบน้ำกับคนธรรมดาธรรมดา ข้าให้มันกับผู้หญิงที่ฉลาดกล้าหาญ และหลักแหลม ข้ามั่นใจว่าดาบนี้จะได้ตกเป็นของทายาทของตระกูลเนวาคาต่อไป เพราะเจ้าแน่นอน
ท่านเคยชมข้าว่า ข้าเป็นนักรบกล้าหาญและฉลาด ท่าน ให้ดาบประจำตระกูลกับข้าไว้ และข้าจะเป็นคนให้กำเนิดทายาทแห่งจันซี วันนี้ข้าเสียทุกอย่างไป ท่านราชาจะแต่งงานใหม่ ข้ายอมเสียทุกอย่างเพื่อท่านราชา แต่ว่าตอนนี้ข้าอยู่ในวังนี้ไม่ได้แล้ว ข้าไม่มีสิทธิ์ แต่ข้า จะลบมลทินของข้าแล้วไปจากที่นี่ และข้านี่แหละที่จะเอากองกำลังของอังกฤษ ออกไปจากจันซี ถึงแม้ว่าข้าจะต้องยอมเสียเกียรติในฐานะราชินี ข้าก็จะต้องทำให้ได้ ถ้าข้ายังไม่ตายพวกอังกฤษจะไม่มีทางเข้ามาคุกคามจันซีได้ การต่อต้านอย่างสันติมันผิดหรือเพคะ หม่อมฉันว่าสิ่งที่หม่อมฉันทำไม่ผิดเลยนะเพคะ เพราะว่าจันซีเป็นของเรา บอกมาเพคะว่าท่านเงียบทำไม ข้ามาขอความยุติธรรม เป็นครั้งแรกที่ท่านสร้างความอยุติธรรมท่านยอมเงียบเพื่อความอยุติธรรมท่านราชาถ้าไม่มีความเชื่อใจความสัมพันธ์ก็ดำเนินต่อไปไม่ได้
ข้าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้เจ้าได้เลื่อนขั้น
ขอบคุณครับ
ราชินีแห่งจันซีลักษมีใบเสด็จแล้ว ผู้พิพากษาเรมอนกำลังเข้ามาในชั้นศาล
โปรดนั่งก่อน เริ่มการว่าความได้ ท่านผู้พิพากษาผมแอนดรูว์บราวน์ทนายจากทางอินเดียตะวันออก
ท่านครับผมจอห์นแลง ทนายฝ่ายจำเลย ท่านครับ
หลังจากการดำเนินคดีได้เกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะมีหลักฐานมากมายยืนยัน แต่การหวังความยุติธรรมจากอินเดียตะวันออกนั้นเป็นเหมือนการฝันไป ชัดเจนว่าผลการตัดสินครั้งนี้ไม่ได้เข้าข้างสามาสิงห์และขามา แต่เพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยของสามาสิงห์และขามา จอห์นแลงเลยอยากจะให้พวกเขาอยู่ในการคุ้มกันของทางรัฐ
ภายใต้การคุมตัวของอินเดียตะวันออก
ขอขานนี่มันเป็นเรื่องนอกคดี ทางศาลเห็นด้วยที่จะยอมฟังจอห์นแลง ทางศาลได้สั่งให้สามาสิงห์และขามาย้ายจากคุกของอังกฤษไปอยู่ในการคุมตัว ของศาลเท่านั้น เลิกศาล หลังจากนั้นชาวอินเดียก็ได้รับชัยชนะครั้งแรกในศาลของอังกฤษ
คุณจร ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้า ว่าเจ้าจะปล่อยตัวซามาสิงกับคามาให้ออกมาจากคุกของเนลสันได้
ขอบพระทัยพี่ค่ะนี่คือจุดเริ่มต้นความสำเร็จของเรา ยังมีถนนที่ยาวไกลรออยู่
คนที่มีเป้าหมายมุ่งมั่น จะชนะเสมอ
คุณแรง อย่าคิดว่าเจ้าชนะแล้ว การคุมตัวของศาลก็เหมือนคุกของเรานั่นแหละ เจ้าทำให้ศาลสั่งให้คนของเจ้ามาตายในการคุมตัวของเจ้า เจ้าพูดถูกนะจอน พวกเขาตายแน่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เพราะว่าเจบีเนลสันจะไม่ยอมปล่อยให้คดีนี้ ให้คลาดสายตาแน่นอน พวกมันจะต้องตาย
ข้าเข้าใจว่าพวกเจ้าไม่มีทางเลือก แต่ไม่ต้องถามว่าข้ามาที่นี่เพราะอะไร ไปบอกเขาว่าราชาแห่งจันซีอยากจะเจอเขา เป็นการส่วนตัว
พะยะค่ะฝ่าบาท
ถ้าล่าช้าไปกว่านี้จะไม่ดีกับจันซี มันขึ้นอยู่กับเวลา
อย่างที่ท่านว่าท่านราชาหม่อมฉันจะส่งสารให้เขาทัน
ขอละ ปล่อยสามีข้านะ เขาตายแน่เลย ข้าจะเป็นหนี้เจ้าตลอดไปข้ามีลูกแค่คนเดียวเขาจะอยู่ยังไงล่ะ แม่ตาเขาด้วยนะแม่ตาเขาด้วย ได้โปรดล่ะ
มันนี่ ไม่ ในคุกของชามเชอบาฮาดูผู้หญิงจะร้องได้ยังไง อย่าร้องไห้อย่าร้อง ข้าจะช่วยเจ้า ข้าจะปล่อยสามีเจ้า ข้าจะปล่อยเขา สามีของเจ้าใช่ไหม
ปล่อยเขานะท่าน
แต่ข้าจะได้อะไร ตอบแทนล่ะ
ข้าไม่มีเงินสักแดงเลย
ไม่ใช่เงิน เจ้าปรนนิบัติข้าแค่นั้นก็พอ ให้ข้าตายเถอะ อย่าทำตัวเองเสียเกียรตินะอย่า เจ้าเป็นชายแบบไหนกัน เมียเจ้าอยากจะปล่อยเจ้า เจ้าอยากจะช่วยสามีใช่ไหม
ไม่ข้าทำไม่ได้
ได้ แล้วข้าจะทำยังไง เจ้าเป็นผู้หญิงแบบไหนกัน เกียรติและศักดิ์ศรีเนี่ยมันกินไม่ได้นะเจ้าโง่เอ้ย ปัญหาคนจนชัดๆยอมตายแต่ไม่ยอมเสียเกียรติ ข้าน่ะคือชาวอินเดีย และชาวอังกฤษก็คือชาวอังกฤษ
คุณเนลสันกำลังมา
เฮ้ย จัดการศพซะ เอาผู้หญิงเข้าไปข้างในด้วย
ไม่
ทำไมไม่เรียกข้าไปหาล่ะลำบากมานี่ทำไมไม่เห็นต้องมาเองเลย
ไม่เป็นไร นี่ก็คือคุกข้าเหมือนกัน
เชิญครับท่าน เฮราโกเอาชาอร่อยๆมาให้ท่านหน่อย สั่งมาได้เลยจะให้ข้ารับใช้อะไร
ข้าอยากจะได้รายละเอียด ประวัติทุกคนของคนคุกของเจ้า
ได้เลยท่าน นี่ท่าน
ฟาเตคานอยู่ในคุกนี้
เจ้าทำอะไรของเจ้าอ่ะนี่ไม่ใช่จานของฟาเตคานนะถ้ามันไม่ได้กินเนื้อมันไม่ไว้ชีวิตของเจ้าแน่เลย
ช่วยกันลง
เฮ้ยออกมาสิ เฮ้ยแย่แล้ว
มันติดอ่ะโอ้ยโดนอะไรเนี่ย
เฮ้ยช่วยกันดึงหน่อยเร็ว
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย แล้วจะว่าลาล่ะ <laughs> หัวหน้าจาวลา ข้าหยุดหัวเราะไม่ได้เลยตอนมันเลียนแบบทุกคนนะมันเลียนแบบคนคุมคุกชามเชอบาดูด้วยนะ <laughs> ไอ้นั่นนะมันเลียนแบบท่านด้วยนะหัวหน้า มันล้อเลียนหัวหน้าวะมันบอกว่าหัวหน้านะแปรงฟันด้วยหินนะ <laughs>
เจ้าชอบหัวเราะสินะ เจ้าได้หัวเราะไปตลอดชีวิตแน่
เอาสมสิงไปอยู่กับฟาเทคาน ต่อมา ไปอยู่กับเจ้าวลา สมสิงห์กับคามา ถูกย้ายมาอยู่ในการควบคุมของเราแล้ว
สมาสิงห์กับคามาปลอดภัยแล้ว เราจะปล่อยพวกเขาออกมาตามกฎหมายโดยที่ไม่ต้องหลั่งเลือด
ให้คนคุกสองคนมันสู้กันจนตาย ข้าจะได้มือสะอาดไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อ๋อ